ไม่มีโอกาสได้ทำเมื่อนายฉอพิจารณาถึงความเป็นไปของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า ตนได้บ้าง นายฉอเมื่อคิดได้ดังนี้แล้วก็ตั้งใจใส่บาตรทุกๆวันพระมิได้ขาดพร้อมทั้งมีความปิติยินดีในการกระทำของตนด้วยเมื่อถึงเวลาที่นายฉอใกล้จะตายจิตใจของนายฉอก็เป็นปกติมิได้เกิดความเศร้าหมอง ใดฉะนั้นเมื่อนายฉอตายลงนายฉอก็ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาชั้นสูงด้วยอำนาจแห่งศีลกุศลหรือภาวนากุศลที่นายฉอได้เคยทำไว้ ได้เคยทำมาในภพนี้ ค่ะ
เข้าใจไหมล่ะว่า มันอุดหนุนยังไง คือกุศลที่เกิดขึ้นเป็นปกติ
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ย ช่วยอุดหนุน แก่อกุศลชนกกรรมในปัจจุบันภพอย่างหนึ่ง คือหมายความว่า
ค่ะ
อุดหนุนจนไม่สามารถ ทำให้ อกุศลชนกกรรม ในปัจจุบันเนี่ยส่งผลได้ เพราะตนเองก็เปลี่ยน
ค่ะ
พยายามทำกุศลอยู่
ตัวเองคิดได้
กับจิตเปลี่ยนใจ
ค่ะ
จิตเปลี่ยนใจมาตั้งอยู่ในความดีซะ อย่างนี้ก็เรียกว่า กุศลปกติ
ปกติในปัจจุบันหนุนกุศลในปัจจุบัน
อุดหนุน หนุนอกุศลชนกในปัจจุบันอย่างหนึ่ง เนี่ย
อันนี้หนุนกุศลข้อ6ข้อ7
ไม่ใช่ข้อ6 ดิ
ข้อ 6 ข้อ6หนุนกุศลค่ะ
หนุนกุศลอกุศล
หนุนกุศล หนุนกุศลชนกกรรมในปัจจุบันปัจจุบันหนุนปัจจุบัน
อ้าวอาตมาเห็นว่า มันเป็นอกุศลนั่นน่ะกุศลนะ
ข้อ6
กุศลอกุศล
กุศลค่ะข้อ6
อ๋อ กุศลกุศล
ค่ะ
ทีนี้ข้อ7อะข้อ7
ข้อ 7 อกุศลที่เกิดขึ้นเป็นปกติอยู่เสมอในปัจจุบันภพช่วยหนุนอกุศลชนกกรรมในอดีตภพที่ยังไม่มีโอกาสให้ผล
อกุศล พอ ไม่เป็นไรอันนี้เราชัดเจน ข้อ8อกุศลในปัจจุบัน อุดหนุน อกุศลชนก คือสรุปแล้วทั้ง1 ถึง 8เนี่ย การอุดหนุนกันเนี่ยระหว่าง กุศลก็อุปถัมภ์กุศล เพียงแต่ว่า เป็นชนกกรรมในอดีต และก็ชนกกรรมในปัจจุบันถูกต้องไหม
ปัจจุบันเป็นหนุนอดีตค่ะ
ถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไร สลับซับซ้อนหรอก แต่มันเขียนตกตรงนั้นน่ะ เพราะว่า อกุศลก็หนุนของอกุศล กุศลก็หนุนกุศล
ค่ะ
อุปถัมภ์ตรงไหม อย่างนี้ถูกไหม
ค่ะ ข้อ 8ก็เป็น
แป ดก็เป็นอะไร
ปัจจุบันอกุศลในปัจจุบันหนุนอกุศลในปัจจุบัน
ก็แค่นี้ไม่คือที่อาตมาสรุปให้ฟังนี่ไงว่า สรุปให้ฟังว่า กุศล ในมรณาสนะ ของ มรณาสนะ อุดหนุนให้ชนกกรรมในอดีต แล้วก็ ในปัจจุบัน อกุศล อีกสองข้อก็ทำนองเดียวกัน ส่วน ข้อห้านี้ อกุศลปกติหนุนกุศล ในอดีต ข้อหกทำนองเดียวกัน7 8อกุศล งงไหม
ค่ะไม่งง
จับประเด็นให้ได้จับประเด็นนะจับประเด็นนะ
ค่ะ
จับประเด็นเขาจะมีตัวอย่างให้คุณดูได้ อธิบาย ตัวอย่างได้ แต่แนวนี้มันเป็นแนวที่ แนวพระสูตร สรุปความแล้วก็คือว่า ในข้อกอเนี่ย ช่วยอุดหนุนชนกกรรมที่ไม่มีโอกาสส่งผล ให้มีโอกาสส่งผล ได้ คือกุศลอกุศลที่เกิดขึ้นในมรณสการ กุศลอกุศลที่เกิดขึ้นในเวลาปกติ กุศลอกุศลเหล่านี้แหละเป็นอุปถัมภ์ ช่วยอุดหนุนแก่ชนกกรรม ให้มีโอกาสส่งผล ถ้าเราย่อความมาได้นะโอ้ย ย่อความเป็นข้อข้อได้
อย่าย่อไปค่ะ
ข้อหนึ่งย่อมาอย่างนี้ ยกตัวอย่างข้อสองของเขาอย่างนี้แล้วก็ยกตัวอย่างมาอย่างนี้นะ แล้วทำเป็น รายงานขึ้นมาเนี่ย มีตัวอย่างให้เห็นเนี่ยคนก็จะโอ้ น่ากลัวเว้ยเฮ้ย ควรที่เราทั้งหลายจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานดีกว่าเว้ยเฮ้ย ไปดูข้อขอ
ขออุปัฏฐัมภกกรรมช่วยหนุนชนกกรรมที่กำลังมีโอกาสให้ผลให้มีกำลังในการให้ผลบริบูรณ์ยิ่งขึ้นนั้นมี10ประเภท
ดูไม่ต้องมาอ่านบทไม่ต้องมาอ่านบทดูกุศลในมรณะ
คือ
กุศลในมรณะอุดหนุน
กุศล
ทำนองเดียวกัน
ที่เกิดในมรณาสันนการ ช่วยหนุนกุศลชนกกรรมในอดีตภพที่กำลังมีโอกาสให้ผล ให้มีกำลังในการให้ผลบริบูรณ์ขึ้นนั้น เช่น ในก
ไม่
เป็นผล
เดี๋ยวไม่ต้อง คือดูข้อสองเลยข้อสอง
ข้อ2กุศลที่เกิดขึ้นในมรณาสันนการช่วยหนุนกุศลชนกกรรมในปัจจุบันภพที่กำลังมีโอกาสให้ผล ให้มีกำลัง
คือ
บริบูรณ์ยิ่งขึ้น
หมายความว่าเวลาใกล้ตายนี่แหละเวลาใกล้ตายเนี่ยสำคัญละว่าให้ทำกุศลขึ้นมาแล้วมันจะอุดหนุนชนกกรรมในอดีต ที่มีโอกาสอยู่แล้ว ข้อสองเนี่ย ในชนกกรรมที่ทำในปัจจุบัน
หนุน
ข้อสาม ในมรณกาล
3 อกุศลที่เกิดขึ้นในมรณาสันการช่วยหนุนอกุศลชนกกรรมในอดีตภพ
อกุศล
ที่กำลังมีโอกาสให้ผลให้บริบูรณ์ขึ้น
สี่
4 อกุศลที่เกิดขึ้น ในมรณาสันการช่วยอุดหนุนอกุศลชนกกรรมในปัจจุบันภพที่กำลังมีโอกาสให้ผลให้มีกำลัง บริบูรณ์มากขึ้น
ข้อสองกับข้อไม่ข้อหนึ่งกับข้อสองน่ะเป็นกุศล
5
ข้อสามกับข้อสี่เป็นอกุศล
ค่ะ
ส่วนข้อห้านี่พูดถึงกุศลในประวัติการ
กุ ศลที่เกิดขึ้นในประวัติการช่วยหนุนกุศลชนกกรรม
กุศลในประวัติการ ในประวัติการ พอ ไม่ในประวัติการทำนองการข้อห้าข้อหกประวัติการ
ในอดีตภพ
ข้อเจ็ดกับ
ข้อ 6
ข้อหกทำนองเดียวกัน ข้อเจ็ดก็ในประวัติการอกุศล
ค่ะ ข้อ 7ก็เป็นอกุศล
ข้อเก้าดูข้อเก้าอดีตกุศลในอดีตภพ
ข้อ9เป็นกุศลในอดีตมาหนุนชนกกรรมในปัจจุบัน
ข้อ10อกุศล
ข้อ10อกุศลในอดีตมาหนุนชนกกรรมในปัจจุบันเหมือนกัน
ไม่
เหมือนกันนี่
คือ
อ๋ออันนี้อกุศล
ไม่ใช่ อกุศล
ข้อ9กุศลข้อ10อกุศล
ไม่อันนั้นพูดถึงอดีตภพแต่ว่า เป็นปัจจุบัน แล้วก็ปัจจุบันทำด้วยกัน
พระอาจารย์เพนแล้ว
ส่วน ข้อ ห้านี่ประวัติการ เป็นคู่คู่มาคู่แรกเป็นกุศล คู่สองเป็นอกุศล คู่สามประวัติการกุศล คู่สี่ประวัติการ อกุศล คู่ห้า อดีต กุศลอกุศล
ค่ะ
เขามียกตัวอย่างคุณสามารถดูอธิบายตัวอย่างได้ ไม่เป็นไร ข้อคอ อุปถัมภ์7
ข้อ มี7ประการ ช่วยหนุนรูปนามที่เป็นวิบาก ของชนกกรรมให้เจริญขึ้นและตั้งอยู่ได้นาน
นี่ข้อนี้น่าสนใจมากดูนะ
หนุนรูปนามที่เป็นวิบากของชนกกรรม
กุศลที่เคยกระทำในภพก่อน
ยุ่งกับเขาไปเรื่อย
โยง เขามีหน้าที่ ใครจะมีหน้าที่สล่อเหมือนกับกรรมไม่มีแล้ว
กุศลที่เคยกระทำมาในภพก่อนช่วยหนุนนำรูป หนุนนามรูปที่เกิดจากกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็น กุศลที่เคยทำในภพนี้ช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่ง อกุศลที่เคยทำมาในภพก่อนก่อนช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่ง สี่อกุศลที่เคยกระทำในภพนี้ช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่ง ห้า
คู่แรก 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 คู่แรกเป็นกุศล ในภพก่อน แล้วก็ภพนี้
กุศล คู่สองอกุศล
แล้วก็มา อกุศลในภพก่อน แล้วก็ อกุศลในภพนี้ข้อห้า
ห้า ห้าหกเป็นกุศลที่เคยกระทำมาในภพก่อนๆช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่ง หก
นี่อันนี้น่าสนใจข้อห้านี่น่าสนใจ
ผลที่เคยทำมาในภพก่อน
น่าสนใจอ้าวดูดิ ข้อห้าดูอธิบายข้อห้าดิ อธิบายข้อห้า
ข้อห้า
คุณกุศลที่เคยกระทำ
กุศลที่เคยกระทำมาในภพก่อนๆช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมให้เจริญและตั้งอยู่ได้นั้น เช่น สุนัขบางตัวมีเจ้าของเลี้ยงดูรักใคร่ได้รับความสุขสบายอยู่ดีกินดีในการ
พอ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 แค่นี้พอ ก็หมายความว่าเขาเกิดด้วยอำนาจของรูปนามเขาน่ะรูปนามเขาอะเกิดจาก
ค่ะ
อกุศลชนกกรรมใช่ไหม แต่พอมาในประวัติการเนี่ยเขาก็มีกุศลชนกกรรมในภพก่อนที่ทำมาเอ๊ะสุนัขตัวนี้มีคนเลี้ยงดูดีไหมเอ๊ะ
ค่ะ อ่า เกิดมาเป็นหมาแต่หมาอยู่ดีกินดี
ที่เขาเรียก หมาขึ้นเครื่องบินน่ะ <laughs> ไอเราเนี่ย จะบอกว่าหมาดีกว่ากูไม่ได้กูไม่ยอมแล้ว หมาก็คือหมาจะมาดีกว่ากูไม่ได้ นะข้อห้าทำนองนั่นแหละ หรือว่าเป็นมนุษย์ ดูเดี๋ยวก่อนไป ข้อหกข้อหกอ้าว กุศล
หกกุศลที่เคยทำในภพนี้ช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศลชนกกรรมให้เจริญและตั้งอยู่ได้
เอาดูข้อหก
เช่น
ไม่ข้อหกข้อหก
ข้อหก ค่ะ ช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากอกุศล
กุศลที่เคยทำในภพนี้
อย่างหนึ่ง
ให้เจริญและตั้งอยู่ได้เช่นสุนัขอีกเหมือนกันนั่นแหละ
ใช่
เขาก็เอาสุนัข หรือว่าพวกเปรตทั้งหลายเหมือนกันเนี่ย ดูข้อ7ดีกว่าที่ชัดเจนมากที่สุดเลย
ข้อเจ็ดอกุศลที่เคยทำในภพนี้ช่วยหนุนนามรูปที่เกิดจากกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่ง
เช่น
เช่นผู้ที่มีอาชีพเป็นชาวประมงขายอาวุธขายสุราแล้วเกิดความร่ำรวยมีความสุขสบายในการกินใช้บำรุงความเพลิดเพลิน
พอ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  หมายความว่าอันนี้เขาบอกว่าอกุศลที่ กระทำในภพก่อนในภพนี้ อกุศลในภพนี้ ช่วยอุดหนุนรูปนามที่เกิดจาก กุศลชนกกรรม เห็นไหม มันทำอกุศลก็จริงแต่มันทำไมร่ำรวยวะนี่ตรงนี้ ตรงเนี้ย เอ๊ะมันทำไมก็มันทำทุจริตอยู่ ทำทุจริตผิดกฎหมายสารพัดสารพันแต่ทำไมมันจึง ดูเหมือนเจริญรุ่งเรืองวะเพราะ อกุศลที่กระทำในปัจจุบันนี้ ช่วยอุดหนุนรูปนามที่เกิดจากกุศลชนกกรรมอย่างหนึ่ง งงไหม
ไม่งงแต่ว่าทำไมเขาอกุศลมันมาหนุนให้เจริญได้ไง
อ้าว รูปนามไงก็ทำอกุศลใช่ไหม
มีอำนาจด้วยการสร้างอาวุธยุทธภัณฑ์
ทำอกุศลอยู่เป็นชาวประมงอยู่
เป็นไปไม่เขาบอกว่าประเภทของอุปถัมภกรรมในข้อ7นี้เป็นไปไม่แน่นอนมีได้แต่ในสมัยที่เป็นกาลวิปัตติเท่านั้น ในกาลสัมปตินั้นมีไม่ได้เขาว่าอย่างนี้หนูก็ว่า
การวิบัติก็คือคนที่ ปกครองบ้านเมืองไม่ดีไม่งามแต่เป็นได้
อ๋อมีได้แต่ในสมัยนู้น
ใช่มีได้ไม่จะมีไม่ได้ยกไม่ได้มีได้
แต่ในการสัมปตินั้นมีไม่ได้
สัมปติคือถึงพร้อม เดี๋ยวจะไปข้างหน้ามี อ้าวสรุป อุปถัมภกรรม องค์ธรรมของอุปถัมภกรรมเนี่ย ก็ คุณไปดูตรงนี้ ดูว่ากุศลอุดหนุนกุศล ข้อ6สุนัขเห็นไหม ส่วน ข้อ7มันมีสลับข้างกันนอกนั้นก็จะ อุดหนุน กุศลต่ออกุศล อย่างนี้ถูกต้องไหม
ค่ะ
มีข้อ6กับข้อ7เท่านั้นแหละ ที่ กุศลไปอุดหนุนอกุศล อกุศลอุดหนุนรูปนามที่เกิดจากกุศล มีข้อ6ข้อ7ตรงนี้แค่นั้นเอง
ข้อ6 กุศล
องค์ธรรมของเขา
ข้อ 7อกุศล
ฮะ ใช่ใช่
พระอาจารย์นิมนต์ฉันข้าว
สาธุ
กราบขอบพระคุณค่ะ